สวัสดีค่ะ ต้นหอมนะคะ
สวัสดีค่ะณภัทรค่ะ
สวัสดีค่ะ มินนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ แอลค่ะ
อ่ะพวกเราก็คือหนึ่งในนักแสดงของเรื่องนี้ถูกไหมลูก
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแต่ละคนรับบทเป็นอะไรยังไงคะ
หนูรับบทเป็นนางเอกตอนเด็กค่ะ
ว้าย
หนูรับบทเป็นหมอผีค่ะ
หนูเป็นผีเด็กค่ะ หนูรับบทเป็นผู้ช่วยหมอผีค่ะ
อ๋อ
อ่ะเป็นไงบ้างลูกวันนี้ตื่นเต้นไหมเดี๋ยวภาพยนตร์เราจะแบบว่าฉายแบบไปให้แบบว่าทุกคนได้ดูแล้ว
อ่อนแล้วเออ
ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะแบบอยากดูว่าแบบเรื่องที่เราแสดงออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างแบบตื่นเต้นมากๆอยากดูมากๆเลยค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
ถามน้องๆหน่อยดีกว่าเรามาเล่นหนังผีอะไรครั้งเดียวแล้วเรายังเป็นเด็กอยู่มีแบบการถ่ายทำแล้วเราเจอผีจริงๆเลยไหมคะ
ก็อาจจะยังนะค่ะ
อาจจะยังเนาะ
อาจจะยังนะ จะยังนะ
มีแบบว่าได้ยินเสียงได้อะไรไหมหรือว่าไม่สัมผัสอะไรไม่ได้เลย
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยหรอ ถ่ายดึกดึกดื่นๆก็ไม่เจอ
ไม่เจอค่ะ
จริงๆเราเป็นคนกลัวผีไหมลูก
เออ
ไม่กลัวค่ะ
ก็คือพร้อมลุยสู้ทุก
กลัวค่ะ
ทั้งสี่คนไม่กลัวเลยเหรอคะ
สถานการณ์
อาจจะยังค่ะ
อาจจะยังนะ
แสดงว่าจิตแข็งมากๆเลย
แล้วระหว่างถ่ายทำเราเจออะไรแบบแปลกๆไหมคะแบบไม่ใช่ผีแต่แบบอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
มี
อุปสรรคอะไรอย่างเงี้ย
แค่ไฟดับอย่างเดียวค่ะ
อ่า
ตกใจไหมลูกไฟดับ
นิดนิดนึงค่ะ นิดนึง
เราได้ตามหาสาเหตุไหมว่าอะไรมันเป็นยังไงระเบิดหรืออะไรยังไง
ไม่ค่ะ
ก็คือผ่านไปด้วยดีซีนนั้นมันเป็นซีนอะไรเล่าได้ไหมพอจะเล่า
เออแง้มๆหน่อยกระตุกหน่อย
แบบว่าถ่ายใกล้จบกองแล้วแต่ว่าอยู่ดีๆไฟก็ดับเลยค่ะ
วาย แล้วเราทำยังไงต่อคะวันนั้น
ก็เหมือนรอแป๊บหนึ่งให้ไฟมันมาค่ะ จากนั้นไฟก็มาจริง
ถามหน่อยว่าน้องๆทั้งสี่คนก็เล่นร่วมกับพี่คิม มอนคิมคอปเปอร์เลยใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับการร่วมงานพี่ๆนักแสดง
ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็พี่เขาแสดงดีมาก
ถามหน่อย พี่เขาหล่อไหม
หล่อค่ะ
หล่อหล่อมาก
ชอบไหมชอบไหม
ชอบ
ค่ะ
ใครหล่อกว่ากันสองคนนั้นใครหล่อกว่ากัน
ก็ต้องทั้งสองทั้งสอง
แล้วเขามีแกล้งอะไรพวกหนูบ้างไหมในระหว่างทำการแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ระหว่างที่ถ่ายอยู่ก็เขาก็เล่นตามบทแต่ว่าหนูตกใจค่ะ ตกใจนิดนึง
น้องๆคิดว่าทั้งสี่คนเนี้ยยากไหมในการเล่นหนังการแสดง acting อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่แต่ว่า
ก็ยาก
ก็ยากอยู่
ใช่ค่ะ
มันมีสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันท้าทายสำหรับเราบ้างไหมคะแต่ละคนเลยลูก เริ่มที่หนูก่อนเลยนางเอกตอนเด็กยังไงบ้างสิ่งที่คิดว่าท้าทายสำหรับตัวเอง
ก็แบบ ต้องพยายามแบบบิวอารมณ์ตัวเองให้ไปเข้าไปอยู่ในบทบาทนั้นนะคะ ก็แบบ ก็ต้องแบบ พยายามนิดนึงเพราะนี่ก็เป็นเรื่องแรกของหนูเหมือนกันค่ะ
ค่ะหนูนะคะ
ซีนเสกข้าวสารค่ะ ตลกมากบอกเลยค่ะ ต้องไปดูนะคะ
ซึ่งวันนี้หนูก็จะทำให้พวกพี่ดูด้วยใช่ไหมลูกว่าเสกยังไง
ใช่ค่ะ
ไหนลองทำ
ลองเสกสิ
เสก
เอาข้าวสารมาสิ
เอาละ
ออกไป
เออ
ออกไป
เออ ถือว่าน่าติดตามนะซีนนี้นะคะหนูนะคะลูก
ของหนูคือซีนที่หนูต้องทุบหัวพี่จิ๊บค่ะ
ทำอะไรซีนอะไรนะคะ
ทุบหัวพี่จิ๊บค่ะ
วายไปดูเขาทำไมลูก
เพราะหนูเป็นผีเด็กค่ะหนูเป็นผีเด็ก
อ๋อก็เลยต้องยากนิดหนึ่งเพราะเราต้องเล่นกับรุ่นพี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เสกข้าวสารเหมือนกันค่ะ
เสกข้าวสารเหมือนกันแสดงว่าในเรื่องมีการเสกข้าวสารหลายรอบ
เปล่าค่ะ เล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกัน
ใช่
ไหนลองเล่นคู่หน่อยได้ไหมคะตอนเสกข้าวสาร
ได้ค่ะ เอาข้าวสารมาสิ ลงไปในหม้อ
เออ ค่ะ
ออกไป
เออ
ออกไป
เออ เออ
มันไม่ไปอ่ะ ทำไงดีอ่ะ
จบยัง
จบแล้ว
อ๋อเดี๋ยวว่าติดตามเนาะติดตามในโรงภาพยนตร์
ใช่ค่ะ
นะคะอ้าววันนี้หนังเราเข้าแล้วใครอยากให้ฝากหนังของเราหน่อย
ก็ฝากติดตามผลงานเลี้ยงรุ่นของเราด้วยนะคะ รับชมได้ที่ 18 กันยาค่ะ
ค่ะแต่ละคนเลยค่ะหนูอ่าน
ก็ฝากผลงานของหนูด้วยนะคะ แบบเข้าโรงภาพยนตร์วันที่ 18 กันยายนนี้แล้วค่ะเลี้ยงรุ่นนะคะฝากด้วยนะคะ
หนูลูกหนูฝากหนัง
ฝากผลงานของหนูด้วยนะคะ มาดูพวกเราเลยค่ะ ฝากเลี้ยงรุ่นด้วยนะคะ ฝากติดตามพวกหนูด้วยค่ะ
หนึ่ง ค่ะ
แม่นะแม่หนึ่งสองสามแฮ่